I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I.
คำถามนะ คนถามนะ
เออต้องตอบ
อยากรู้ว่ารักคุณทิติกรมากแค่ไหน
เดี๋ยวนะคะ คุมผ้าก่อน
เอามากแค่ไหนอ่ะ เราไม่ได้คบกันนะคะทุกคน หนูยังโสดอยู่ เสียงหัวลอยมาก หนูยังโสดอยู่นะคะ ใครจะจีบก็รีบๆนะ คิดว่าเป็นคนที่ไม่หล่อและยังขี้เล่นอีก ไม่หล่อและยังจะเล่นอีกอะไรเงี้ย เราเล่นก็เป็นคนตลก มันติดตลก ติดเกินไป ติดตลกเกินไปอะทุกคนนะ เดี๋ยวจะพาไปจริงแล้วเขาก็ตั้งใจมาวันนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์โควิด แล้วก็อะไรหลายๆอย่างมันก็เดินทางลำบากด้วย มุกดาหารเป็นเยอะนะคะ หนูก็เลยแบบเออบอกเขาเลื่อนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณสองเดือนกว่าแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พูดถึงเงินเก็บเราจะร้องไห้ทุกคน นับก่อน ประมาณสี่หลักค่ะ พันหนึ่งตอนนี้เงินเก็บล้วนๆ รักฟลุ๊คไหมก็ ถ้าให้ตังค์ทำนมก็จะรักมากๆค่ะ ถ้าไม่ให้ตังค์ก็ไม่รัก ถ้าไม่ให้ทำนมก็ไม่รัก แค่เห็นคำถามก็ตลกแล้วอะทุกคน อืม คอนเทนต์กันเทื่อแรกนูซิเลียนไปตบหัวแห้งๆเลยทุกคน จริงๆ อันนี้พูดจริง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ อาจจะได้คบหรือว่าไม่ได้คบ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ดูๆกันไปก่อนนะคะ ยังไม่เคยโดนดุค่ะทุกคน อยากเจอ อยากเจอ นี่คือคำถามที่เยี่ยมยอดนะคะ แรงผลักดันของหนูมีไม่กี่อย่างค่ะ มีอย่างเดียวคือพ่อนะคะ ครอบครัวแค่นั้นเลย คือหนูอยากทำให้แบบพ่อหนูมีความสุขมากที่สุด หนูอะยังไงก็ได้สบายมาก
อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยเถอะ